โอ้สวยว่ะ
สีฟ้าด้วย
เนมพอดีเลยเหรอเนมดูดิ
อันนี้ได้อยู่
โอ้โห หม้อใหญ่เลยพี่น้องเนื้อตุ๋นอย่างดีเลยป้าโต เซตนี้350กว่าได้เยอะแล้วนะเขาก็จะมีนี่ให้อีกชุดหนึ่ง
บางคนไม่ขอชิมน้ำก่อนเนาะ
โอ้อะ
เชียร์แมนยูทำไมได้ชุดนี้
มาแล้วจากศิลปินจะมาเป็นนักกีฬาครับสวัสดีจ้าครัวลุงเด่น Family สวัสดีครับ EP นี้เรามาอยู่กันที่เชียงรายนะ โอ้โหนักฟุตบอลเรามาแล้วสวัสดีครับสุดหล่อโอ้ได้เสื้อด้วย วันนี้มาซื้ออะไรจ๊ะ โอ้โหมาซื้อ อันนี้ที่เขาดีดกีตาร์ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่นะ โอ้โห จะขับบิ๊กไบค์เหรอ เป็นถุงมือขับบิ๊กไบค์หรือเปล่า อันนี้เป็นถุงมืออะไรปองคุณ ถุงมือผู้รักษาประตูเนาะ ตอนนี้จะไปเป็นนักฟุตบอลซะละ เรามากันที่ตัวเมืองเชียงรายนะวันนี้ตั้งหน้าตั้งตาวันอาทิตย์วันหยุดด้วยคลิปวันนี้ถ่ายวันนี้นะลงตอนเย็นนี่เลยนะ สดใหม่ให้เยอะนะครัวลุงเด่น Family ครับพี่น้องแป๊ด
อาจจะช้าหน่อยนะคะ
ไปไหนกันเนาะ
ต้นตา
ไป ปองคุณจะไปเข้า academy นะครับตอนนี้จะไปเป็นนักฟุตบอลแล้วลองใส่ดูดิมันเป็นยังไงปองคุณ
อ่ะลองใส่โชว์หน่อยของคุณ
ใส่ยังไง
รองเท้าแบบ
ถ้าคันตรงนี้
เดี๋ยวไปนั่งทับใหม่นั่นนะ มันเป็นยังไงถุงมือเรา เสียมากเสียน้อยครับเราอะเสียน้อยเสียมากครับสั่งลาซาด้ามาใส่ไม่ได้
ปลาสั่งลาซาด้ามาใส่ไม่ได้เลย
ไงอุตส่าห์ เสียน้อยเสียมาก
เขาใส่ยังไงเมื่อกี้คือสอนใส่
เขาให้เอาติดอกแล้วก็ดันเข้าไปเล็กอีกบางทีนี้
ถ้าเล็กไปเปลี่ยนได้
ข้างเนี้ยมันจะชอบเล็กกว่าข้างเนี้ยมันจะใส่ได้ตลอด
เอาก็ต้องใส่ข้างนั้นถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนไปเลยลูกตอนที่ไม่ยังไม่ได้ไปอ่ะ เข้าใจไหมถ้ามันไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยน
มียุงเข้ามาในรถตัวหนึ่งยุงลายเนี่ยนั่นน่ะเกาะอกแล้วน่ะ นี่ยุง
ข้างนี้
ได้ไหมล่ะนะ
มือข้างนี้มัน ใส่ก่อน
ข้างเนี้ยมันใหญ่เกินไป
มือข้างนี้ไม่ใหญ่ว่าแม่ว่า
มือข้างนี้ไม่เอาได้ออกกำลังกายไงถนัดขวาก็มือมันก็มีมืออันหนึ่งใหญ่กว่าอยู่แล้ว
แล้วใส่เข้าไปยัด
ใส่ไปสุดๆ
มันบ่ได้
ดูจอเบอร์ใหญ่กว่านี้
มันก็มีเบอร์ 7ไม่มีนะ
นะที่เอามาลองในรถครับพี่น้อง พอลองแล้ว ใส่ไม่ได้เล็ก มืออีกด้านหนึ่งเล็กให้ไปเปลี่ยนเอาแล้วคู่ใหม่แล้วกันนะฮะ รีวิวให้เขาเลยเชียงรายช็อกเกอร์ครับก็จำหน่ายอุปกรณ์การกีฬาชุดกีฬา หลายอย่างนี่ก็เป็นถนนเวลาถนนคนเดินครับกลางคืนนะถ้ามาวัน ถนนคนเดินนี่น่าจะเป็นวันเสาร์ครับพี่น้องวันเสาร์เขาเนี่ยเขาจะปิดถนนตรงนี้หมดเลยนักท่องเที่ยวมาแล้วก็หอนาฬิกาก็อยู่ตรงนี้ครับ บรรยากาศตัวเมืองเชียงราย นี่ทำไมดูเงียบๆมันเป็นถนนสายในเนาะคนไม่ค่อยเข้ามาครับแล้วเป็นวันหยุดด้วยวันอาทิตย์ครับวันนี้โลกแล้วก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปเดินตลาดเดี๋ยวไปเดินกาดหลวงดีกว่าไปเดินกาดหลวงวันหยุดครับของก็อะไรเยอะนะวันนี้นะ เดี๋ยวรอปองคุณกับ คุณผู้จัดการเขาส่วนตัวแป๊บหนึ่งครับ
เอาละ
เป็นยังไงได้สวยไหมคู่นี้สวยมั้ง
วันนี้สีฟ้าทีนี้
โอ้สวยว่ะ
สีฟ้าด้วย
เออเนมพอดีเลยเหรอเนมดูดิ
อันนี้ได้อยู่
แถมอะไรอันนี้
มัน
นี่ไม่มีแถมยี่ห้อนี้ไม่มีแถม
บวกเงินเพิ่มไหม
บวก25 บาท
เออดี สวยเลยปองคุณไหนไม่ดูหน่อยสิ โอ้
แต่อันนี้โอเคกว่า
ดีเว้ย เอออันนี้มันดูดีกว่าเนาะมันใหญ่กว่าเมื่อกี้มันดูมันเล็กไปอันนี้มันสวยอยู่ สีนี้ก็สวยด้วย
ยืมใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่ทำความสะอาดบ้านนะ
ใส่ไว้ลุงเด่นดื้อไง
เขาเอาไว้ <laughs> บ้าหรือเปล่า
เอาทิ้งเลยนะ
เออ อ่ะไปละพี่น้องเดี๋ยว เป็นไงดีเดินตลาด กี่โมงเนี่ยพอคุณจะไปซ้อมกี่โมง
พูดไป4 โมงค่ะ
4 โมงตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมง53ไปเดินกาดหลวงดีกว่าเพื่อ
คันก็ต้องใส่ยา
ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรทองทองเนี่ยคนเต็มร้านเลย
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟ
เชียงรายอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนดังนะโรงเรียน
โรงเรียนสามัคคีค่ะ
สามัคคี
แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับ
วิทยาคม
โรงเรียนดนตรีปองคุณค่ะยามาฮ่า
อ๋ออดีต
อดีต
โรงเรียนดนตรี
เขาจะกลับมาเรียนอีกอยู่ เดี๋ยวรอเวลาก่อนเนาะ
คุณไม่มาต่อเนี่ยคุณปองคุณไม่มาต่อมอต้นเนี่ย
เป็นนะ
อบจ
จะไปเรียนอบจเหรอ
Yeah.
เข้าได้หรือเปล่าไม่รู้
ต้องตั้งใจสอนนะอบจ นี่จอน
โอ้ซื้อโอเลี้ยงด้วยสักแก้วได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอมป้าทุก มันจะแซ่บแท้ก๋วยเตี๋ยววัวเนื้อหอมหม้อไฟพี่น้อง อยากกินอยากกินอยากกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สั่งหม้อไฟหม้อใหญ่ๆมาเลยคนเต็มร้านเลยอ่ะ
ค่ะ เนาะ
ไปชิมกัน
เพิ่งมาเปิดใหม่นะเนี่ย
อ่ะ ไปดู
ป้าปองคุณถือเอาไว้ก่อนลูกไป
ไปร้านนี้น่าจะเปิดใหม่นะพี่น้องเชียงรายครับคนเต็มเลยลูกค้าเยอะนะเนี่ย่
ใช เพิ่งเปิดใหม่แน่นอนเลย
เนื้อหอม
เดี๋ยวเนื้อหอม
หอมจริงตามชื่อร้านเลยไปนั่งในเลยไป
เข้าข้างในดีกว่าไปร้อน
ไปข้างนอกร้อนมากเลย โอ้โห หม้อใหญ่เลยพี่น้องเนื้อตุ๋นอย่างดีเลยป้าโต น่าชิม โอ้ตุ๋นแบบเข้มข้นมากครับพี่น้อง กระทะทองเหลืองแบบโตแล้วโอ้โหสายเนื้อพี่น้องต้องมาชิม นี่ลูกค้าเต็มเลยครับ มีบริการห้อง VIP ด้วยอ๋อ
อะไรจะน่ากินขนาดนี้
น่ากินมากเลย เดี๋ยวไปนั่งสั่งไปสั่งจองไป
อ๋อนี่เป็นเครื่องใน ตรงนี้เปิดได้กี่เดือนแล้วคะ มาเปิดตรงนี้ได้จะ3แล้วค่ะ 3 เดือน
3 เดือนปกติร้านปกติอยู่ไหนครับนี่
อยู่ปั๊มค่ะ
ปั๊มไหนเอ่ย เขาเทคอ๋อที่เนี่ยนะที่เขาเทคที่
อ๋อที่ไปพาตรงนั้น
อ่ะ อันนี้เป็นสาขาสองนะ
ไม่ค่ะย้ายจากตรงนั้นมา
อ๋อย้ายตรงนี้เลยอ๋อต้นมีสาขาเดียวไม่แหละ
น่าทานน่าทาน ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอมนะคะ FC ค่ะ ไป
ไปนั่งเดี๋ยวไปชิมหม้อไฟดีกว่าดูอ่ะในไปดูราคาก๋วยเตี๋ยวเขาหน่อย
ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นธรรมดา80พิเศษ100นะครับพี่น้องเกาเหลา100 120เกาเหลาหม้อไฟเนื้อตุ๋นเอ็นม้าม200ชุดมินิเซตมินิหม้อไฟลวกจิ้มเส้นลวกข้าวสวย350พี่น้อง
เขาเป็นเซตใช่ไหมเป็นชุด
มีเซต600ด้วยเธอ เซตจัมโบ้หม้อไฟ450ถึง600จะ <laughs> กินชุดไหน
ถ้าเป็นอย่างนี้เนาะเป็นเซต
อันนั้นเซตเท่าไหร่ไม่รู้ของพี่เขา
น่าจะ300เฮ้ยเขามีแบบเป็นเนื้ออะไร
โอ้มีเนื้อหนอก มันมีความชุดมีซุปหม้อไฟเล็กอย่างเงี้ยพี่น้อง
นั่นไง
โอ้
โอ้ลุงเด่น
โอ้ได้ไงอ๋อ ดูหน่อย เซต เซตจัมโบ้เนี่ยนะเซตจัมโบ้ หม้อไฟนั้น200เอาชุดหม้อไฟก็พอนะกินเนาะ เอาเขียนติ๊กเลย ชุดเนี่ยหม้อไฟเนี่ย200แหละ ชุดใหญ่จะกินหมดไหม
ไม่หมดหรอกเพราะว่า
หรือว่าจะชุดกลาง350
เอาปองคุณเอาไหวไหมปองคุณไหวไหม350 อาจจะโอเคอาจจะนะ เอา
ถ้าสั่งเป็นถ้วยก็ถ้วยละ100แล้วครับสั่ง
สามคนก็300แล้วนะ
ก็ชุดธรรมดา80ก็ไป3 24ก็204อย่างต่ำก็240แล้วถ้าเรามา3คนงั้นเราก็สั่ง350ไปเลย นั่นแหละชุดเดียวแหละแล้วก็เอา น้ำโซดาน้ำแข็งไปเอานู่นนะพอคุณไปตักให้หน่อยไป
ไปกับแม่
อันนี้ไปยื่นเขา เราไม่บอกโต๊ะอะไรอ่ะ
โต๊ะอะไรไม่รู้ว่าเบอร์อะไร
มีนี่โต๊ะ7ไง เซต600ก็ได้เยอะเหมือนกันนะพี่น้องนะมีหม้อไฟนะครับบิ๊กเซตครับ600 บาทมีเนื้อตุ๋นเต็มหม้อแล้วก็มีเนื้อวากิวเนาะมี เนื้อเลือกเอาได้จะเอาเนื้อ เสือเนื้อหนอกครับเนื้อใบพายเนื้อริบอายครับมีข้าวให้สองนะมีลวกแบบ มีให้อีกก็ถือว่าก็ไม่แพงนะก็คือ เหมือนสไตล์ว่าเราไปกินแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยก็ได้เซตใหญ่อยู่ครับเซต600 บาท
เอาใส่กระเป๋าตัวเองด้วย
ตามด้วยไอศครีมก่อนกินข้าวครับพี่น้อง <laughs> กินไอติมก่อนกินข้าวด้วย รถไอติมมาพอดีเลยละเดี๋ยวชิม
ขอบคุณใช่ไหม
นี่
ขอตะเกียบนะครับ
เดี๋ยวต้องรอหม้อมันก่อน
แจกอาวุธกัน
หม้อน้ำแต่งอาวุธไปรอมีน้ำซุปมาให้ด้วยครับ แล้วก็มีโอ้
อันนี้ก็ไม่อันนี้ก็ดี
ชุดใหญ่อยู่นะนี่คือโอ้ นี่มีให้อีกครับพี่น้อง ได้เยอะครับได้เยอะผมก็นึกว่ามีแค่ เซตนี้350กว่าได้เยอะแล้วนะเขาก็จะมีนี่ให้อีกชุดหนึ่ง
บางคนไม่ขอชิมน้ำก่อนเนาะ
โอ้อะชิมเลยพอคุณชิมเลย
อันนี้คือหมู
ม้ามอันนั้นม้ามโอ้นี่เอ็นแก้ว
เอ็นแก้วอร่อย
เอ็นแก้ว ลูกชิ้น
มาจบที่นี่เนื้อ
แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับหม้อที่เป็นเสิร์ฟพร้อมกับแอลกอฮอล์แห้งมานะครับพี่น้องเนี่ย
น้ำซุปร้ายมาก
ฮะ
น้ำซุปร้ายมาก
โอเคเลยครับพี่น้องร้านนี้เห็นไหม นี่ก็ ไม่แพงนะถ้าได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคครับมีข้าวมีหมี่ให้มีข้าวสวยให้ด้วยไง
อันนี้ก็เป็นหมู
มีหมี่เหลืองมีเส้นบะหมี่ให้ด้วย
ของคุณมาอยู่
แล้วก็มีอันนี้ให้อีกจานหนึ่งก็ถือว่าโอเคครับ กินสามคนนี่ถ้าไม่หิวนี่ไม่หมดนะ
แมน
ต้องหิวหิวถึงจะหมด ชิมดูเนื้อตุ๋น
เป็นไงบางคุณ ใช้ได้ไหม
ช้อนตักเลย นี่ใครชอบเผ็ดเขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะเนี่ยน้ำจิ้มปองคุณก็มีแล้ว
เนื้อ
เนื้อตุ๋น
เสร็จนะ
เนื้อสวยมาก
มันก็มีเครื่องปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวกันหมดเลย
กินเลยร้อนเหรอ เป็นไง
น้ำแจ่วน้ำแจ่วก็เปรี้ยว
น้ำ ได้เลยเนาะ น้ำเจียวแจ่วพริกป่นเนาะ
ค่ะ
โอเคครับพี่น้องผมก็นึกว่าได้จานเดียว ถ้าได้เซตนี้ถือว่าโอเคครับ นะอันนี้ขนาดเซตเล็กถ้าเซต
เขาทำเนื้อชิ้นใหญ่อยู่นะ
มันมีเซต350เซต450แล้วก็เซต600ครับ600นี่มีเนื้อวากิวให้ด้วย เอาช้อนตักได้เลยปองคุณ เอาคนน้ำมามันเกะกะมือแล้วเอานี่หลบออกมา
เอามือไหมคือเอามือ เอาถ้วยคุณมา
นี่ ถือว่าโอเคนะ ชิมกันไป โอเคครับ เห็นไหมโอเคลวกเลยลวกจะคิดได้เลย
อันนี้ลวก
พี่ลืมเนี่ยเดี๋ยวนี้ให้เนี่ย เดี๋ยวเขาคนดูดีๆหน่อยว่า เขาสอดไส้อะไรเยอะไหม
อันนี้ลวก ลวกก็ได้นะคุณเอามาจุ่มนี่เลย
โอ้พี่น้องเนี่ย โอ้เนื้อเปื่อยครับพี่น้องดู
ได้เยอะมากน้องเดี๋ยวเนาะ
โอ้เยอะครับเนี่ยเอ็นแก้วมีเนื้อเปื่อยครับ มีไส้วัวครับตุ๋นเยอะอย่างนี้นะโอ้ อย่างนี้ต้องรีวิวทางเพจแล้วเนี่ยพี่น้องโอ
ที่จริง้เรา
ดู
นึกว่าได้แค่หม้อนี้หม้อเดียวแต่มันมีพิเศษให้อีกด้วยนี่
นี่ เนี่ย
ตรงนี้ก็เยอะแล้วนะ
ตรงนี้ก็สัตว์จัดเต็มเลยอันนี้ไม่ได้หมกเม็ดด้วยเนื้อแบบเต็มเต็มเลยพี่น้อง
350 บาท
350 บาทครับ
ถ้า600นี่มาสัก6 คนได้อะ
อันนี้สี่คนกินไม่หมดนะอิ่มแป้เลยนะเนี่ย ถือว่าเด็ดครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวชิมลูกชิ้นให้กันนะ
จ้ะใครมาเชียงรายมาชิมกันได้นะครับพี่น้อง
เนื้อ
เจ็บเนาะกินเจนแต่ในหม้อนี่จะหมดหรือเปล่าไม่รู้ว่านี่ห่อหรือเปล่า
ค่ะ ดูซินะ
ห่อไปให้คนจะหมอนด้วย
<laughs>
นี่โอ้จะดูเนื้อตุ๋นของสีของเนื้อตุ๋นเนี่ยนี่ หอมมาก จิ้มแจ่วหน่อยเนาะ
ค่ะ
จิ้มแจ่วหน่อย
ชุดเล็กสัก3-4คนก็โอเคแล้วค่ะ ถ้ามากันสัก5-6คนก็ชุดใหญ่ไปเลยเนาะลุงเด่นเนาะ
มา6 คนน่ะ
ค่ะ
สั่งชุดใหญ่600บอกเลยว่า ดีกว่าไปกินบุฟเฟ่ต์อีก ดู ม้ามัว อันนี้ไม่ต้องเลยปรุงเลยเนาะ
ไม่ต้องปรุงที่จริง น้ำปรุงเขาก็อยู่ข้างๆก็มี
ครับ คือขาดแค่เผ็ดแค่นั้นแต่ความนัวความกลมกล่อมอ่ะถือว่าโอเคครบอ่ะ
เป็นไงปะ ค่ะ อืมปองคุณกินใหญ่เลย
ไส้วัว ไส้วัว ใส่แจ่วนี่ไปหน่อย ไส้วัวกับเอ็นแก้วพี่น้อง ต้องแวะถูกร้านว่ะ ไม่ได้กินรสชาติ ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟแบบนี้นานแล้ว
ค่ะ
จริงๆชอบโรงเรียนไปถ่ายก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเมื่อไหร่คนดูแบบเยอะมาก คนชอบกินเนื้อตุ๋น ชอบกินอาหารประเภทนี้
ค่ะ
ถ้าเราซื้อไปทำเองหมดเยอะกว่านี้เยอะนะ
หมดเยอะค่ะ
เครื่องปรุง
กวดแล้วก็กว่าจะตุ๋นได้ขนาดนี้เนาะ
เครื่องปรุงอีก นี่คือ
โอ้
เขาเรียกอะไร
สบายนาง
สบายนาง3,000ลืม3,000 ลืมพี่น้อง
ค่ะ อุ๊ยลูกค้าเยอะมากลุงเด่นเขาตามมากินเยอะมากเลยอ่ะ
มันก็อร่อยจริงก็ไม่แพงด้วยไงดู ใส่เข้าไป
วันนี้ต้องขอบคุณปองคุณนะถ้าไม่มีปองคุณคงไม่ได้มาเส้นนี้
ไม่ขอบคุณคนขับรถเลย
อ๋อขอบคุณคนขับรถด้วยนะคะที่พามา
เดี๋ยวชิมน้ำซุปหน่อย อันนี้ไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ โอ้ โล่งมากเลยครับ โอ้ถูกใจ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลย
ใครชอบเผ็ดก็ตักพริกเพิ่มได้
ไม่ต้องใส่ปรุงแบบต้องการความแบบ original ของการตุ๋น ไม่บอกหรอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเราไม่ ขอบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
ว่าแมนว่าไฟเดือดว่ามันแห้งเลย สดกันฟอง
ไม่ใช่ว่าพอใส่แอลกอฮอล์แห้งจนน้ำเดือดหมดนะเส้นก็หมดครับพี่น้องดูหลักฐานนั่นน่ะ
ดูปองคุณ
เดี๋ยวจะมีก้อนหนึ่ง
อร่อยไหมคะปองคุณ
ให้มี5 ดาวให้กี่ดาว
มี5 ดาวให้กี่ดาวร้านนี้ ไม่รู้เอา
อ๋อนี่หมดแล้วเหรอ น้ำหมดแล้วอ่ะ
ได้ถึง5 ดาวไหม
ถึง
ถึงอยู่นะ แต่ว่าไอ้จานเมื่อกี้เรากินไม่หมดนะ
อ่า
เราห่อละ
เราห่อ
เราห่อขอห่อ
อร่อยเอามาไว้ตรงนี้เลยไม่ต้องเออ
เราขอห่อกลับบ้านนะครับพี่น้องเพราะว่า
มันอิ่ม
ถ้ากินหมดขนาดนี้ก็คงจะ ขับรถไปก็คงจะง่วงนอนมากเลยแหละ เดี๋ยวให้เขาเช็คบิล น้ำ2 ขวดพี่คิดกันให้ก็ได้
ค่ะ
350น้ำ2 ขวดก็370 บาทเอาจ่ายเลยเธอ อ๋อถ้าใครอยากจะสั่งอันนี้เพิ่มเป็นอย่างนี้เขามีครับพี่น้องอ๋อ
ใช่เป็นเนื้อไง
เนื้อจะสั่งเนื้อริบอายเนื้อใบพาย เสื้อออสน่องลายเนื้อหนอก พีขันย่า130 บาทจานละ130ครับพี่น้อง
อุ้ยไม่มีใครขอบคุณคนจ่ายตังค์เลยเหรอเนี่ย
ขอบคุณคนขับรถมาดีกว่า
โอ้ต้องขอบคุณคนจ่ายตังค์นะเดี๋ยวฉันจะให้พวกเธอล้างถ้วย ไปล้างถ้วยให้เขาเลยไป
ต้องขอบคุณคนพากิน
อ๋อขอบคุณทุกคนพากิน อร่อยจนน้ำไม่เหลือแซ่บอีหลี แซ่บอีหลีอีหลอ เป็นยังไงแซ่บกันนะมีโอกาสมาชิมได้ครับ อ๋อ
ไงบ้าน
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟโอ้อร่อยอิ่มถูกใจไหนพวกคุณดูดิ
ขอบคุณ
สรุปว่าหมดกี่บาท
370 บาทค่ะเป๊ะเป๊ะเลย
เป๊ะอย่างโรงเรียนใช่ไหม โรงเรียนบอกแล้ว370เขาใส่กล่องให้อย่างดีเลยเหรอเธอ โอ้เขาใส่กล่องให้เขามีน้ำซุปให้อีก
นี่อย่าปองคุณเลิกอย่างปองคุณเลิกกีฬามาปองคุณหิวหิว
อ๋อไม่ถึงพ่อใหญ่หมอนซ้ำ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้2 โมงกว่าลูก
บอกฮอดพ่อใหญ่หมอนซ้ำพี่น้อง
ได้ไม่ทันอ๋อไม่เป็นไรงั้นให้ตา ก็ได้
คุณจะไม่กินแล้วเหรอ ไม่พูดอย่างนี้เฉยยังอิ่มอยู่ไง เดี๋ยวไปเล่นกีฬากลับมานี่
หิว
เหี่ยวไม่เหลือ ไอ้ที่เราบอกเราจะไปตลาดเมื่อกี้เราไม่ไปแล้วนะ ไม่เอาละ การหลวงหรือว่าตลาดร้านเมืองร้านนา
อิ่มแล้วอิ่มแล้วไม่อยากไปทำอะไรแล้วใช่ไหม
กลับบ้านดีกว่าครับ
โอ้ยพุงออกอีกแล้วอ่ะ
ไปกลับบ้านดีกว่าพี่น้องอิ่มมากแล้วเนี่ย มีโอกาสมาลองมาแวะชิมครับไม่ผิดหวังแน่นอนถูกใจ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเธอ
ได้ผ่านแล้วใช่ไหม
ตลาดนี้ของแบบ เยอะดีเป็นตลาด ที่อยู่ในเมืองแต่ว่า เขาไม่ได้รับมาขายเองส่วนมากคนชาวบ้านเขามาขายเองด้วยไง
อืม ที่จอดรถก็จะได้
คนเรียกว่าตลาดบ้านใหม่ หอมแดงหัวใหญ่มากเลยเธอ
เออ เราจะซื้ออยู่บ้านเราคุณหมอนะ
โอ้หอมแดงเจ้านี้เนาะใหญ่ดีเนาะ โอ้หัวใหญ่ดี
ขาออกค่อยมาซื้อเขียน
หอมแดงรสอะไรครับแม่ กิโล100นะ หัวใหญ่ไงปกติข้างนอกหัวเล็กๆ70
เขาเข้าใจผิด
<laughs>
หอมแดงอร่อย
กำลังเกิดอยู่ไม่ใกล้ <laughs> ไม่ใกล้กำลังเกิดราคาอยู่ อ๋อ ไป หอมแดงกิโลเป็นร้อยนะโอ้มะเขือเทศนี่น่ากินนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้มะเขือส้มงามงามเนาะ โชมัด โอ้แล้วนี่ของนอกนะไม่แต่ของนอกแล้วเนี่ยเต็ง ต้องการลวงเนาะ ฟักญี่ปุ่น butternut
อันนี้ฟักทองญี่ปุ่น
อ๋อโอ้ยลวงแล้ว โอ้นี่ของโครงการหลวงเนาะเอาไปย่างกินนะครับไอ้นี่
อันนี้ที่เขาย่างอย่างอ่ะกินนึ่งก็ได้ค่ะที่ย่าง้
โอ
ใน MK มันจะผสมมากับผักเขานะ
อ๋ออันนี้เหรอ
แล้วก็ย่างแบบชาบู
ฟักทองญี่ปุ่นเด้อ แล้วอันนี้อะไรนะครับจีมัน
ฟักทอง butternut
butternut
และนี่จะเป็นเนื้อหมดเลยค่ะ
อันนั้นย่างกินนะครับอันนั้น อ๋อ
แกงก็ได้อย่างนี้
แกงใส่ไก่เนาะคนเมืองอ่ะ
นี่น่าทานเลยเธอ
นี่เออผักสดสดได้กินแมงดูแตง กบยักษ์
ทอดกระเทียมกบเมืองค่ะ
กบยักษ์ป้าด
เอาไหมคะ
จ้า กิโล150 บาท เดินดูก่อนนะ ครับ ครับโอ้แม่อูดีแม่ว่ามาอุดหนุนจิมเนอร์ได้จะแถมฮื้อว่ะ ไปแมงจีซอน โอ้ของปลาของอย่างเยอะดีพี่น้อง ไก่ก็มี ไก่ก็มี โอ้ปลา โอ้เขียงย้ายบนเขาทาขนาดทอ ขอพอหน่อยเราเขียงกัน <laughs> เท่ดีมีปกติเห็นแต่เตาแก๊สบังลมอย่างนี้เนาะอันนี้บังเลือดเนาะ
นี่บางเดือบางคนตัวเจ้า
อ๋อบางคนด้วย
ว่ากระเด็นหน้ากันกระเด็น
บางทีลูกค้ามาอย่างมาจะเยี่ยมมือมาที่เนาะชอบเลยนี่ก้อยหายให้เนาะ <laughs> เออดีแล้วนะเห็นไหมเขียงคุณแม่ ขายไก่เมืองพี่น้อง ไก่เมืองบ้านเฮาเนาะจ้ะ นี่มาดู นี่ตลาดนี้ปลาเปลืออะไรเยอะดีครับปลาช่อนดูเขาทำดูดิ โอ้โชว์ไข่เลย
โอ้ไปทอดไข่ด้วย ขายที่จะได้ที่แม่โลตะไดค่ะ โล200
เนี่ย ปลาช่อน
ครัวให้เรียบร้อยเลย
ทำให้ โอ้ ตลาดนี้น่าเดินสุกกันนี่เธอ
มาดูกับข้าว
โอ้น้ำพริกอ่องลาบหมูแกงหอย อันยังแกง
คั่วแห้หมู
แกงออมจิ้นหัวแฮมไก่ จอผักกาด จอผักกาดอันนี้น้ำพริกอ่องพี่น้อง แกงนอลาบหมู
ตำอันนั้นให้จะลำมา ตำ
ไข่พะโล้ตำมะนุนก็มีตำขนุนครับ แกงโฮะก็มีพี่น้องโอ้ตำขั้วนอส้ม นี่แกงโฮะ
ซื้อแกงฮกไปฝากยายทันดีกว่าอันนี้มีคนเอาแล้วค่ะ
ถุงกี่บาทครับ20 บาทแกงโฮะพี่น้องใส่หลายๆอย่างหมดเลยว่าโฮะ อย่างเดียว เอาอย่างเดียวนะครับ โอ้ผักกระเฉดอะเธอ
เขาทำ ไฟปลาทับทิมไม่เถอะ แกงส้มอ่ะแกงส้มหม้อไฟปลา
แกงส้มแป๊ะซะอ่ะ โอ้พี่อิ่มมากเลย ไม่อยาก
ไม่ก็ทำพรุ่งนี้ก็ได้
บ้านเราไม่มีปลาทับทิมขายนะบอกไว้ก่อน น้ำพริกอ่องก็ถุง20 บาทได้เยอะนะเธอ ซื้อหมูขีดหนึ่งก็20แล้ว ของไม่แพงครับพี่น้อง
ตลาดนี้ของไม่แพง จะได้อยู่ไกลเราไปหน่อยเนาะ
ถึงว่าผมชอบมาเดินตลาดนี่แหละของเยอะดีแอบดูเดี๋ยวอยากได้ผักกระเฉดชอบกินผักกระเฉดนะ ถ้าไปร้านข้าวต้มนี่สั่งแล้วไอ้กระเฉดน้ำมันหอย กินกับข้าวต้มกุ้ยโอ้มีไข่เค็มหน่อยปะมีไข่เยี่ยวม้า ยำไข่เยี่ยวม้าเลยสักจานหนึ่ง
ป้าอย่าเดินนานเดี๋ยว กองทุน
เดี๋ยวบอก
จะเข้าทีมช้า
นี่ก็มี
Yes แม่ซื้อหอมแดง
ซื้อหอมแดงยายนี่แหละนั่นลูกตัวเดียว แต่แพงเหมือนกันนะช่วงนี้หอม โอ้ทุก
ซื้อหอมแดงแน่
หอมแดง
เอาโลนึงยาย
นี่มัดโล
บัตโลเลยกระจาย
จั่วพอ
1 โล
แต่มันเพิ่งสองหัว
อันเทียมขาวนี่ค่ะยายหอมขาว
100
จ้ะ อารมณ์
พี่ไม่ค่อยได้อยู่เดี๋ยวพี่จะไป
อ๋อ
ต่างประเทศละ
งั้นเอาครึ่งนึงข้างหอมขาวเพราะว่าเหลือจะพอ ที่จะไปต่างประเทศ
เอา จริงเดี๋ยววันสองวันนี้จะมีทริปการเดินทางของผมเลยผมจะไปคนเดียวนะครับพี่น้อง ไปหาเพื่อนข้างหน้าเอา ไปหาใครไม่รู้อ่ะ ก็อะไรก็แพงกันเนาะพริกกับกระเทียมก็ปาเข้าไป2 โล 200แล้วนะ มีการมีงานขึ้นวันใหม่กินแขกแต่งงานนี่ค่าเครื่อง
เรื่องร้านอาหารเนี่ย
เนาะ
ต้องมาย่าเนาะ กินออเดอร์เนาะ
เอาปากไปใส่เอา
เอาปากไปใส่
เนี่ยแล้วก็เครื่องเปียงเหมือนเปียงแป้งมันแบบว่าพักแบบว่าหอมอ่ะ
เออ ไปกี่ออเดอร์เนาะ
สั่งมาเป็นหัว
ก็ต้องแย่ๆแฮมเปลืองแก๊สเนาะ
แล้ว ยายวันนั้นกลับเข้ามาเปิดอ่ะ
เออ
ก็อย่างเงี้ย20 บาทก็ถูกอย่างเมื่อกี้เธอซื้อแกงนั่นแหละ20 บาทก็ถือว่าถูกนะ
เนาะถ้าเราไปทำแกงโฮนี่หลายอย่างนะไหนจะหน่อไม้ไหนจะเส้นไหนจะอุ้ย
ยายแกก็พูดถูกนั่นแหละ
เอาปากไปใส่
ไปเดินตลาด
แก
แวบเดียว เปลี่ยนชุดเลย
โอ้
เสียงอะไรหนอ
นักกีฬา
เชียร์แมนยูทำไมได้ชุดนี้
เอาเชียร์แมนยูได้ชุดนี้อีกแล้ว
ชุดอะไรนะ
มันเป็นกางเกงลายอะไรไม่รู้
โอ้เวียงเชียงรุ้งเสื้อตัวเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
เข้าอะคาเดมี่เวียงเชียงรุ้งเป็นที่ไม่รู้จักกันเลยของวงการ เวียงเชียงรุ้งมีสนามฟุตบอลนะ
เอ้ยแต่แข่งรอบที่แล้วได้ที่สองนะ
ไปแข่งตอนไหน
เออ
เออตอนนั้นที่เพื่อนไป
อ๋อ
ที่บองคุณกำลังเข้าไง เพื่อนเขาไปแข่งกี่ครั้งแล้วลุง
ตอนนั้นเพื่อนไปได้ที่สองผมไปได้ที่โหล
เรา
ตอนเพื่อนไปนี่มีกี่ทีมที่ไปแข่งกันสองทีมใช่ไหม
บองคุณเข้าไปก็ต้องพาเพื่อนได้ที่หนึ่งสิไปได้ที่โหลได้ยังไงล่ะนี่ทำไมอะคาเดมี่เขาตกหมดเลย
ไปเชียงแสน เพื่อนน่ะเพื่อนยังปั้นได้หนึ่งสัปดาห์อยู่เลย
เออ
มีแข่งกี่ทีมแข่งสองทีมใช่ไหม
เชียงแสน
ก็นั่นแหละแข่งที่อำเภอเชียงแสนนั่นแหละแต่ว่ามี
แข่งกี่ทีมไม่รู้แต่เพื่อนบอกว่าได้ที่สอง
ทีมเดียวแหละ
ค่ะ
แข่งกันเอง <laughs> เลยได้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวแข่งเดี๋ยวสนามเขาจะไอ้นี่ บางคุณต้องไปทำให้เพื่อนพา เพื่อนไปได้ที่หนึ่งสิ
ไปก็ไม่ไปเว้ยไม่ชะลออะไรก็เก่งกันเมื่อกี้
อ่ะเราจะไปกันหรือยังเดี๋ยวบางคุณต้องรีบเข้า โรงเรียนละ
ไม่ต้องรีบก็ได้
เขา4 โมงแล้วนะลูก2 โมงกว่าแล้ว
เมื่อกี้แม่บอกไป4 โมง ไป3:50ประมาณนี้
ก็เนี่ยพอถึงก็3:50พอดีเนี่ยตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วเนี่ย
ไปแล้วนะคะ FC ค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมใน EP นี้ฝากซื้อหอมแดงกับซื้อกระเทียมเผื่อด้วยนะครับกระเทียมกับหอมแดงแพงมาก กิโลละ100นะ
ใครได้กระเทียมถูกๆก็ซื้อมาฝากโรงเรียนเด้อ
ไปละสำหรับ EP นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้ากระเทียมนะครับคงจะรวยรวยรวย
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอ้ไปเดินตลาดชเวบเดียว เปลี่ยนชุดเลย
ทำไม
โอ้
เปลี่ยนไว้รอ
นักกีฬา
เชียร์แมนยูทำไมได้ชุดนี้
เอาเชียร์แมนยูได้ชุดนี้อีกแล้ว
ชื่ออะไรนะ
มันเป็นกางเกงลายอะไรไม่รู้
โอ้เวียงเชียงรุ้งเสื้อตัวเท่าไหร่เนี่ย
ไม่รู้
เข้าอะคาเดมี่เวียงเชียงรุ้งเป็นที่ไม่รู้จักกันเลยของวงการ เวียงเชียงรุ้งมีสนามฟุตบอลนะ
เอ้ยแต่แข่งรอบที่แล้วได้ที่สองนะ
ไปแข่งตอนไหน
เออ
เออตอนนั้นที่เพื่อนไป
อ๋อ
ที่บองคุณกำลังเข้าไง เพื่อนเขาไปแข่งกี่ครั้งแล้วลุง
ตอนนั้นเพื่อนไปได้ที่สองผมไปได้ที่โหล
เรา
ตอนเพื่อนไปนี่มีกี่ทีมที่ไปแข่งกันสองทีมใช่ไหม
บองคุณเข้าไปก็ต้องพาเพื่อนได้ที่หนึ่งสิไปได้ที่โหลได้ยังไงล่ะนี่ทำไมอะคาเดมี่เขาตกหมดเลย
ไปเชียงแสน เพื่อนน่ะเพื่อนยังปั้นได้หนึ่งสัปดาห์อยู่เลย
เออ
มีแข่งกี่ทีมแข่งสองทีมใช่ไหม
เชียงแสน
ก็นั่นแหละแข่งที่อำเภอเชียงแสนนั่นแหละแต่ว่า
แข่งกี่ทีมไม่รู้แต่เพื่อนบอกว่าได้ที่สอง
มีทีมเดียวแหละ
ค่ะ
แข่งกันเอง <laughs> เลยได้ที่หนึ่ง
เดี๋ยวแข่งเดี๋ยวสนามเขาจะไอ้นี่ บางคุณต้องไปทำให้เพื่อนพา เพื่อนไปได้ที่หนึ่งสิ
ไปก็ไม่ไปเว้ยไม่ชะลออะไรก็เก่งกันเมื่อกี้
อ่ะเราจะไปกันหรือยังเดี๋ยวบางคนต้องรีบเข้า โรงเรียนละ
ไม่ต้องรีบก็ได้
เขา4 โมงแล้วนะลูก2 โมงกว่าแล้ว
เมื่อกี้แม่บอกไป4 โมง ไป3:50ประมาณนี้
ก็เนี่ยพอถึงก็3:50พอดีเนี่ยตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วเนี่ย
ไปแล้วนะคะ FC ค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมใน EP นี้ฝากซื้อหอมแดงกับซื้อกระเทียมเผื่อด้วยนะครับกระเทียมกับหอมแดงแพงมาก กิโลละ100นะ
ใครได้กระเทียมถูกๆก็ซื้อมาฝากโรงเรียนได้เด้อ
ไปละสำหรับ EP นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเป็นกำลังใจให้พ่อค้ากระเทียมนะครับคงจะรวยรวยรวย
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย